ชพ1สมรภูมิคืนชีพเป็นเรื่องราวการอ้างอิงส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ไทยนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ทหารญี่ปุ่นเนี่ยได้ยกพลขึ้นบกที่จังหวัดชุมพร ทางกองทัพไทยเราเนี่ยก็รวบรวมสัมภาระกำลังสุดชีวิตเลยในการพยายามที่จะต้านทานกองทัพญี่ปุ่น แต่ว่าสุดท้ายแล้วอย่างที่เรารู้กันไทยก็ได้เข้าร่วมเป็นฝ่ายสัมพันธมิตรกับญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งชพ1อะครับมันทำให้เรานึกถึงหนังในปี 2543 เรื่องยุวชนทหารเปิดเทอมไปรบเนาะซึ่งหนังมันก็เล่าเรื่องราวคล้ายๆกันเลยการยกพลขึ้นบกของกลุ่มทหารญี่ปุ่นมา แล้วก็มีกองกำลังยุวชนทหารที่เข้ามาช่วยเหลือหน่วยรบของไทย แล้วก็เป็นเรื่องราวมิตรภาพของเพื่อนที่เป็นยุวชนทหารด้วยกัน ซึ่งหนังเรื่องนั้นเป็นหนังเรื่องสุดท้ายของแกรมมี่ฟิล์มแต่ว่าในเรื่องของชพ1เนี่ยมาใส่ความเป็นหนังซอมบี้เข้าไป มันก็มีความเก๋ในเรื่องของบทภาพยนตร์นะครับชอบตรงนี้มากๆ แต่มันก็น่าเสียดายที่หนังมันไปไม่สุดอย่างที่คิด คือสิ่งที่ก๊อฟสัมผัสได้ระหว่างนั่งดูคือตัวหนังมันไม่ปล่อยจอยอ่ะ คือมันพะวงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการที่พยายามที่จะให้ตัวเองเป็นหนังกึ่งประวัติศาสตร์เนาะ แล้วก็พยายามที่จะให้ตัวเองเป็นหนังที่พูดถึงเรื่องราวของกลุ่มยุวชนทหาร กลุ่มทหารที่เสียสละเพื่อชาติ ความรักชาติต่างๆ ความดราม่าเรื่องครอบครัว ซึ่งมันเหมือนแบบเป็น part ที่พยายามที่จะบิวให้อารมณ์ของผู้ชมเนี่ยแบบซึ้งไปกับเรื่องราว ใน part ของซอมบี้อ่ะมันก็ไปไม่สุดในส่วนนั้น มันเหมือนว่าพยายามพะวงในจุดแรกที่เขาพูดไปเนาะ พอความเป็นหนังซอมบี้มันก็เลยก็เป็นซอมบี้ที่ยังครึ่งๆกลางๆ แต่มันก็มีความลูกเล่นของซอมบี้ที่ก็ว่ามันก็เก๋ดี คือมันไม่ใช่ซอมบี้ที่ไม่มีเรื่องเนื้อจิตใจ แต่ มันก็ดูตลกในบางรู้สึกนะ ในความรู้สึกของว่า มันก็เลยพอดูรวมๆแล้ว รู้สึกว่ามันขาดอะไรไปมันยังไม่กลมกล่อมอะไรมาก เรื่องของความสนุกความสยองขวัญหรือว่าการที่หนังมาพะวงเรื่องความรักชาตินู่นนี่นั่นความดราม่าหรือความโหดร้ายของสงครามต่างๆ รู้สึกว่ามันยังไม่สุด จริงๆ มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ มันได้วัตถุดิบที่มันดีหลายๆอย่างมากๆแต่ว่าด้วยบทที่มันยังอ่อนอยู่เนาะแล้วก็เป็นหนังไทยนี่ก็รอดูจริงๆนะเมื่อปีที่ผ่านมา แต่ใครที่พลาดไปก็ไม่เป็นไรก็เหมือนกอฟรอดูทาง Netflix เอา สำหรับใครที่สงสัยว่ายุวชนทหารคือใคร กลุ่มยุวชนทหารคือก่อตั้งในช่วงของจอมพลปพิบูลสงครามเนาะในช่วงที่มีสงครามโลกครั้งที่ 2 ช่วงประมาณนั้น ซึ่งเขาต้องการที่จะให้มีการแบบฟื้นฟูวิชาทหารให้กับกลุ่มคนประชาชนทั่วไปเพื่อเป็นกองกำลังเสริมนั่นแหละ ซึ่งในปี 2490 ที่สงครามโลกครั้งที่ 2 ได้ยุติลงไปแล้วประมาณ 2 ปีครับ ก็ได้มีการยุบในส่วนของยุวชนทหารลงไป แต่ไม่ใช่ยุบที่แปลว่าตัดไปเลยนะ แต่เป็นการเปลี่ยนชื่อใหม่จ้า ซึ่งมันถูกเปลี่ยนจากยุวชนทหารเป็นนักศึกษาวิชาทหารหรือคือรอดอที่เราซึ่งเป็นเด็กในช่วงของมัธยมปลายนั้น เราจะต้องเรียนกันตลอด 3 ปีจ้า ซึ่งมันก็ เข้าใจกันเนาะ